ตอนนี้ร้านเขาเริ่มมาขายเป็นออนไลน์กันมากขึ้น
อืม
ทีนี้พอมาขายออนไลน์กันมากขึ้นคุณผู้ฟังขาหลายคนบอกว่าสะดวกสบายครับพี่ลิลลี่
ค่ะ
คือขอโทษนะคะนอนเป็นคุณนายนั่งกระดิกนะคะอยู่ที่บ้านนะคะเดี๋ยวก็มีของมาส่งเรา
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้หลายคนก็เจอว่าสั่งอย่างหนึ่งมันมาส่งอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
ล่าสุดแม่ค้าขายหมูปิ้งสั่งซื้อมือถือ
โอ้โฮสั่งโอ้โฮกล้าสั่งซื้อมือถือทางออนไลน์ด้วย
สั่งซื้อมือถือทางออนไลน์
รุ่นไหนรุ่นไหนรุ่นไหน
รุ่นไหนยังไม่บอกนะคะสั่งซื้อมือถือทางออนไลน์เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
นะคะ นางแกะกล่องออกมาดู
อา
ปรากฏว่ามือ
น้ำหนักเท่ากันไหมตอนเอามาโอ้โฮหนักเท่ากันคิดว่า
มันก็หนักกับมือถือมันก็หนักอ่ะแต่ตอนเอามาดูเนี่ยปรากฏว่า
อาๆ ค่ะ
เจอเป็นนมกล่องแล้วก็เหรียญ
ฮะ
เป็นพระเนี่ย3 องค์
อ้าว
เธอดู
สั่งมาให้กุมารหรือเปล่า
คือเดี๋ยวก่อนแต่เหรียญเป็นพระเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะเพราะตอนนี้พระเนี่ยกำลังขายดี
กำลังขายดี
กับพระเนี่ยพระดังกำลังขายดีต้องไปถามว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยหรือเปล่าหลวงพ่อรวยวัดตะโกขายดี
อ๋อ ค่ะ อ้าวเธอสั่งอะไรยี่ห้ออะไร
นะคะ
iPhone เหรอ
คืออย่างนี้ค่ะ นางรัชดาพรอายุ30 ปีเป็นแม่ค้าขายหมูปิ้ง
ค่ะ
เป็นชาวจังหวัดพัทลุง
เออ
นะคะเธอสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือผ่านทาง Facebook เพราะตอนนี้ต้องบอกคุณผู้ฟังนะคะว่า
ค่ะ
มือถือทาง Facebook ตอนนี้เขามาทำเป็นไลฟ์สดขายกันแล้วราคามันถูกนะคะแกะกล่องออกมาปรากฏว่าเป็นนมกล่องนะคะเธอเล่าว่าหลังจากเปิดกล่องพัสดุที่สั่งซื้อมือถือผ่านทาง
โอ้
Facebook นะคะเจอนมกล่องนะคะ1กล่องเหรียญพระอีก3องค์นะคะเธอสั่งซื้อมือถือเป็น
ค่ะ
iPhone Plus 8
โอ้โฮกล้าซื้อเนาะ อืม
iPhone Plus 8 ราคา 12,900 บาท โดยเป็นการซื้อแบบผ่อนและก็ขอมัดจำแต่ต้องมาเจอกับเรื่องที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันกับคุณผู้ฟังขาซึ่งตอนนี้ติดต่อไปยังร้านดังกล่าวที่เธอสั่งซื้อเนี่ยปรากฏว่า
อา
บล็อก Facebook ไปแล้ว
อ้าว
นะคะอีร้านที่สั่งซื้อเนี่ยบล็อก Facebook หายตัวไปแล้วนะคะทางด้านของผู้เสียหายก็เข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.ป่าพยอมจังหวัดพัทลุง
ค่ะ อืม
เพื่อจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
ค่ะ
แล้วก็ฝากเตือนไปยังชาวบ้านชาวช่องหรือทุกท่านที่จะสั่งซื้อสินค้าออนไลน์
อืม
นี่ก็มีผลนะมันเสื่อมเสียนะคะโปรดระมัดระวังเพราะตอนนี้ต้องแหมมันมีการหลอกลวงกันเยอะมากหลอกขายสินค้าแนวนี้กันเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
นะคะสั่งมือถือ 12,900 บาทได้นมกล่องมา1กล่องแล้วก็มีพระอีก3องค์
พระรุ่นไหน
พระเนี่ยดิฉันเห็นภาพแล้วดิฉันก็ไม่ใช่เซียนพระดิฉันก็ดูไม่เป็นนะเป็นเหรียญดำๆ2องค์นะคะแล้วก็เป็นเหรียญแบบลงยาแบบอะไรล่ะ
เออ เออ
พิงโกเนี่ยนะคะอีก1องค์ไม่รู้เป็นพระวัดอะไรคืออย่างนี้ค่ะเธอแจ้งความไปนมกล่องเนี่ยหมดอายุหรือยังถ้าไม่หมดอายุก็กินไปก่อนปลอบใจแต่พระเนี่ยต้องเก็บไว้เพราะว่าได้ราคาแน่นอน
โอ้โฮ คุณพระ ค่ะ <laughs> เออ
เพราะเป็นพระดังเนี่ยต้องได้ราคานะถ้าภาคใต้นี่ถ้าจะไม่ใช่ไอ้ไข่ถ้าไอ้ไข่ต้องดังไม่กล้ามาให้หรอก
อุ๊ยไอ้ไข่ไม่มี
ไอ้ไข่แพง
แหมพี่ไปมาแล้ว
ถ้าเป็นแถวภาคกลางตอนนี้ต้องหลวงพ่อรวยวัดตะโกเอาอยุธยาภาชี
อ๋อเหรอ อามีสักเรือนไหม
ไม่มีดิฉันไม่มีต้องขโมยคุณพ่อมา
<chuckles>
แล้วก็หลวงพ่อเพยวัดบึง
โอ้
อำเภอท่าเรือตอนนี้กำลังมาแรง
โอ้อยุธยา
นี่เขาขายกันเป็นหมื่นเลทหลวงพ่อรวยนี่ตอนนี้ราคาอัพจนสุดฤทธิ์เลยเก็บพระไว้ก่อนจะปลอบใจ
เหรอ และ โอ้
นะก็ฝากเตือนไปยังทุกท่านที่ฟังข่าว
ค่ะ
ว่าตอนนี้การสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นอกจากจะได้ของที่มันไม่ตรงกับที่ยังได้มาแล้วเนี่ย
อา
ยังมีของที่มันไม่ตรงปกคือสั่งอย่างหนึ่งมันมาอีกอย่างหนึ่งในภาพมันดูสวยงามดูดีนะคะแต่พอมาของจริงอุ้ยตายกลายไปเหมือนของเด็กเล่น
อืม ค่ะ เออแม่
พี่ลิลลี่
ทำกันได้
ทำกันได้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวขึ้นมาว่ากันไปคุณผู้ฟังคุณพี่ลิลลี่เจอยังไง
หรือ หรือว่า หรือคือคุณพี่ลิลลี่นี่สั่งหูฟั
ค่ะ
งที่ช่วยให้ฟังได้ยินเพราะว่าซื้อให้คุณพ่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วซื้อช่วงโควิดรอสั่งซื้อตอนวันที่4ต้นเดือน
ค่ะ
รอนานนานมันมาส่งวันที่28เพราะว่ามันบอกว่ามันเป็นของมาจากเมืองจีน
อ้าวเหรอ
และสั่งช่วงเทศกาลก็คือช่วงเหตุการณ์สถานการณ์โควิดไม่ใช่เทศกาลปรากฏว่าเราก็เข้าใจว่าอ๋อมาช้าเพราะโควิด
ค่ะ ค่ะ
พอได้ของมาเท่านั้นแหละดิฉันก็ไม่ได้อยู่บ้าน
เออฮะ
คนที่บ้านก็รับไว้
ค่ะ
พอดิฉันมาถึงดิฉันบอกเอ๊ะทำไมหูฟังมันอยู่ในซองแบนๆวะแล้วมันก็เบาๆพอแกะมาดูกลายเป็นสติกเกอร์
<laughs> ฮะ
ก <laughs> ลายเป็นสติกเกอร์
แล้วยังไงติดต่อกลับไปหามัน
พอติดก็ติดต่อกลับไปหามันไม่ได้ไงมันเป็นช่วงโควิดเนี่ย
เอาเหรอ
เพราะแล้วจะบอกคุณผู้ฟังนะแฟนๆรายการที่ดิฉันสั่งซื้อเนี่ยเป็นเว็บไซต์สั่งซื้อออนไลน์ชื่อดัง
เออ
น้องแอลอ่ะน้องแอลอ่ะเพราะว่าอย่างนั้นแต่ปรากฏว่าการขายของทางเว็บไซต์ออนไลน์ชื่อดังคุณต้องดูนะ
โอเค ค่ะ
เพราะมันจะมีซื้อผ่านโกดังของเว็บแอล
อืม
เว็บอะไรไปคิดเอาเอง
ค่ะตัว L
กับอีกแบบหนึ่งไปซื้อผ่าน พ่อค้าแม่ค้าที่ขายตรงแต่ใช้ชื่อเว็บนี้ผ่านในการขาย
เออ อ๋อฝากขายประมาณอย่างนั้นนะคะ
แล้วดิฉันก็ซื้อผ่าน เว็บนี้ฝากขาย
ค่ะ
ปรากฏว่ามันเอาสติกเกอร์มาดิฉันก็ สติกเกอร์จะมาทำอะไรได้อะ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยเพราะช่วงโควิดติดต่อมันก็ไม่ได้
ค่ะ
อันนี้คือความเสี่ยงของการซื้อของออนไลน์นะคะ
เออนะคะ
อันนี้บอกเลย
คือในภาพดูสวยงามมากก็มีนะคะในภาพดูแบบดีเลยนะคะแต่ของออกมาจริงเป็นพลาสติกเหมือนของเด็กเล่นไม่ได้มาตรฐานก็มีเยอะ
ใช่ อ่า
นะคะอันนี้ฝากเตือนเลยแล้วกันก็ดูกันให้ดีแล้วกันกับการสั่งซื้อของออนไลน์นะคะเสื้อผ้าก็เช่นเดียวกันนะคะในภาพดูสวยงามมากนะคะดูแบบโอนลดมากเลยผ้าดูดีนะคะแต่พอมาถึงจริงๆนะคะ
เออ เออ ค่ะ เป็นยังไง
ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ
<laughs> เอาระมัดระวังกันให้ดี
เนี่ยแหละค่ะ นี่คือข้อเสียของการค้าขายทางออนไลน์นะคะ
นะ ซื้อของออนไลน์ มันคือความเชื่อมั่นที่เราจะต้องซื้อจากร้านที่มันมีความเชื่อมั่นแล้วจะบอกคุณผู้ฟังแฟนๆรายการของดีของถูกไม่มีในโลก
ค่ะ ค่ะ เออ
เหมือนกรณีนี้เกิดขึ้น
ค่ะ